รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุ มอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มารับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ ซึ่งหัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แจกหมวกนิรภัยให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน ในกิจกรรมจปตานี ชวนใส่หมวก ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง จังหวัดปัตตานี ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี เชิญร่วม อุดหนุนผ้าทอจวนตานีบ้านตรัง ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดปัตตานี จังหวัดปัตตานีจัดโครงการหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ครั้งที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อำเภอปะนาเระ และข่าว มอปัตตานีเชิญชวนร่วมงานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตรครั้งที่สาม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี แจกหมวกนิรภัยให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน ในกิจกรรมจปตานีชวนใส่หมวก ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง วันนี้ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานี นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จปตานีชวนใส่หมวก ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทาง เนื่องในวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดโดยชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดปัตตานี ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี และหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีพลตำรวจเอกเจฟฟี่ สไลมานกุล ผู้กำกับการ สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม นายพิเชษฐ์คีรีนาถ ประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า วันที่ สิบสอง พฤศจิกายนของทุกปี ถือเป็นวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการดูแลงานด้านความปลอดภัย อาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ในสถานประกอบกิจการ ให้มีสภาพการทำงานที่ปลอดจากเหตุอันจะทำให้เกิดประสบอุบัติเหตุหรืออันตรายต่อชีวิต ร่างกาย จิตใจของผู้ใช้แรงงานทุกคน โดยการจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยสู่สังคมไทย และได้รับการสนับสนุนจากชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานจังหวัดปัตตานี นอกจากนี้ภายในงานมีกิจกรรมแจกหมวกนิรภัย ให้กับผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์บนท้องถนน จึงเป็นการส่งมอบความปลอดภัยและปลูกฝังวินัยจราจร ให้กับชุมชนและพื้นที่เมืองอีกด้วย ประชาสัมพันธ์จังหวัดปัตตานี เชิญชวนร่วมอุดหนุนผ้าทอจวนตานีบ้านตรัง ผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดปัตตานี ศูนย์ศิลปาชีพบ้านตรังหมู่ที่สอง ตำบลตรัง อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี นำเสนอผลิตภัณฑ์ผ้าทอพื้นเมือง ผ้าลายจวนตานี ผลงานแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีลักษณะโดดเด่น ด้วยลวดลายขนาดใหญ่ จำนวนประมาณ ห้าถึงหก ร่อง สะท้อนเอกลักษณ์ของผืนผ้าในแบบฉบับปัตตานีแท้ จุดเด่นของผ้าทอจวนตานี มีลักษณะลายเป็นลายใหญ่ห้าร่องสวยงามและประณีต สีสันใช้โทนสีตัดกันอย่างชัดเจน ให้ความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร เทคนิคการทอ ใช้เทคนิคการมัดหมี่และการทอและความละเอียดพิถีพิถัน ผลิตภัณฑ์มีให้เลือกสองรูปแบบ แบบประยุกต์ราคาเมตรละสี่ร้อยบาท แบบลายเต็มผืน ราคาเมตรละ หนึ่งพันสามร้อย บาท ซึ่งผู้สนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ ที่นางสิริออนทับนิน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด ห้า แปด สี่ สอง นางสุกัญญาหมวกแดง โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เก้า เก้า สาม สอง ห้า สอง หรือเยี่ยมชมเพิ่มเติมได้ที่เพจ ผ้าทอจวนตานีบ้านตรัง โดยทางนี้ผ้าทอจวนตานีบ้านตรัง ไม่เพียงแต่เป็นผืนผ้าที่สะท้อนศิลปะและวัฒนธรรมของชาวปัตตานี แต่ยังเป็นการสร้างรายได้ และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้คงอยู่คู่ชุมชนอย่างยั่งยืนอีกด้วย จังหวัดปัตตานีจัดโครงการหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ครั้งที่สอง มีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่อำเภอปะนาเระ เมื่อวานนี้เวลา สิบนาฬิกา ที่สนามฟุตซอล เทศบาลตำบลปะนาเระ หมู่ที่ห้า ตำบลปะนาเระ อำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี นางพาติเมาะสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่จังหวัดปัตตานีครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีนายชัยพรนิยมแก้ว นายสนั่นสนธิเมือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายมนชัยหนูสาย นายอำเภอปะนาเระ หน้าส่วนราชการผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำศาสนาและประชาชนชาวอำเภอปะนาเระ ร่วมกิจกรรม นายมนชัยหนูสาย นายอำเภอปะนาเระกล่าวว่า อำเภอปะนาเระมี สิบ ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สิบ แห่ง ประชากรจำนวน สี่หมื่นแปดพันหกร้อยหก คน ครัวเรือน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสอง ครัวเรือน ประชากรร้อยละแปดสิบ นับถือศาสนาอิสลาม ร้อยละยี่สิบ นับถือศาสนาพุทธ ซึ่งการจัดหน่วยบริการในวันนี้ มีการมอบทุนการศึกษาจากกองทุนพัฒนาเด็กชนบทจังหวัดปัตตานี ในพระบรมราชูปถัมภ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จำนวน ห้า ทุน มอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ยากไร้ นอกจากนี้ยังมีบริการจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน บริษัท ร้านค้า เช่นการจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว บริการทำหมันสุนัขและแมวเป็นต้น มอ ปัตตานี เชิญชวนร่วมกิจกรรม งานมหกรรม ตลาดนัดหลักสูตรครั้งที่สาม ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานรับนักศึกษามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เชิญชวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ร่วมลงทะเบียน ร่วมงานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตร มอ ปัตตานีครั้งที่สาม Ticket to You แนะนำตั๋วสู่รั้ว มอ ปัตตานี ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกา ณ ลานอเนกประสงค์ ลาแมเซมิแล มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี โดยทั้งนี้กิจกรรมที่น่าสนใจมากมาย พร้อมทั้งได้ประสบการณ์ และเรียนรู้หลักสูตรต่างๆของคณะ ที่มาร่วมออกบูธ ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ รวมทั้งมีการบรรยายพิเศษในหัวข้อ Ticket to be yourself ตั๋วใบใหม่สู่ตัวตนที่ใช่ โดยคุณซีนัทมหามัด อาจารย์สอนภาษาอังกฤษขวัญใจนักศึกษาทั่วประเทศ TikToker Influencer Educator และพิธีกรสองภาษา ผู้สนใจสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมและสแกนลงทะเบียนได้ ผ่านเพจงานรับนักศึกษามอ ปัตตานี งานราชการนั้นต้องอาศัยความรู้สามส่วนในการปฏิบัติ คือความรู้ในหลักวิชาที่ถูกต้อง แม่นยำ ลึกซึ้ง กว้างขวาง ความรู้ในการปฏิบัติ บริหารงานตามภาระหน้าที่ และความรู้คิดวินิจฉัย ที่ถูกต้องด้วยเหตุผล หลักวิชาและหลักธรรม ข้าราชการทุกคนจึงต้องสร้างสมอบรมความรู้ทั้งสามส่วนนี้ ให้สมบูรณ์พร้อม อย่าให้บกพร่องในส่วนใดเป็นอันขาด จะได้สามารถปฏิบัติงาน ให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ที่แท้ ทั้งแก่ประเทศชาติและประชาชน พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จบข่าวหทัยการเพชรประวัติอ่าน